ผู้โดยสารโปรดทราบที่สถานีลาดกระบังที่นี่สถานีลาดกระบังผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีลาดกระบังกรุณาตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่าน นำลงมาจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยนะครับขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองเจ็ดเจ็ดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางที่สถานีกบินทร์บุรี ขบวนรถที่จากสถานีลาดกระบังและอยู่รับส่งผู้โดยสารที่ป้ายอยู่รถพระจอมเกล้าสถานีหัวตะเข้เป็นสถานีต่อไปครับ
ก็เป็นขบวนรถธรรมดาที่ สองเจ็ดเจ็ด นะ กรุงเทพกบินทร์บุรี วันนี้ได้หัวรถจักรปู่ทำขบวนนะครับผม GEK นะ ก็สำหรับในช่วงนี้ก็พยายามที่จะมาเก็บคลิปคุณปู่เนี่ยทำขบวนให้ได้มากที่สุด เนื่องจากว่าเดี๋ยว เมื่อรถจักรใหม่มาเนี่ย ปู่ก็คงจะต้องลดบทบาทลงนะ ตอนนี้ก็ไปแล้วนะครับ สองเจ็ดเจ็ด ออกจากสถานีลาดกระบังนะ ก็เร่งเครื่องออกไปแล้วนะ เป็นไงครับเพื่อนๆสนั่นดีไหมครับผม ออกจากลาดกระบังแล้วก็จะจอดที่ที่อยู่รถพระจอมเกล้าแล้วก็สถานีหัวตะเข้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะ ก็บรรยากาศเย็นๆที่ลาดกระบังนะ นี่นะครับมีมุมถ่ายรูปสวยๆแล้วก็บรรยากาศ สบายๆนะครับผม ข้างบนก็สถานี Airport Link รถไฟฟ้านะ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ